ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เจอแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะรันเร็วพันทันใด ในแปซิฟิกพญานาคซะที่ไหน ต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ ที่มาตามหาแท้
จะบอกว่าหนักมาก
อย่าเพิ่งเอาไมค์ก่อน สุขอย นี่ปลากระเบนดังเปฉันพาไปตามหาพญานาคไปไปไปมาตามหากับฉันไป ไป ไปเหรอวะ เธอเจอหรือยัง
คุณว่ายังไงคะ
จะเอาดาบมาตำหน้าฉันทำไม ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เรียนตามหาพระยานาค
สุดแสนลำบากมันหายากแท้ดี
สุดแสนลำบากมหายากแท้เด เจอแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสละให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง
ถือว่า
เดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต นิโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะรันเร็วพันบอกไป ในแปซิฟิกมีพญานาคจะที่ไหน ต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอไปเมืองไทยไป ไป เจอแล้วไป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  อย่าทำนะคะ
เจอปะ
ไม่เจอค่ะ
ไปไปไป
ไป
เดี๋ยวเอาไม่ไอ้ตู่มันบอกค่ะ
บ่เอาบ่คักอย่างไรไปขึ้นพอแล้ว มุดขึ้นมุดขึ้น นางเงือกนะครับนี่ <laughs> นางเงือกสองตน โอ้ยมึง มาให้ซ้ำ
มัทฉากับดีน่า
โอเค ไปไปไป
บ๊ายบายค่ะขอตัว
กลับ ไปญี่ปุ่นนะครับทั้งสองคนไป
ไปตามไปญี่ปุ่นนะคะ
กลับประเทศนะคะ
ไปค่ะกลับประเทศญี่ปุ่นนะคะ
<laughs> กินน้ำกระดิกน้ำเลยนะ
น้ำแล้วหนึ่ง
เอา
ไปไปกลับกลับ
โอเค